สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในตำนานปืนไรเฟิลจู่โจมที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน นั่นก็คือ Steyr AUG รุ่นปี 2025 ปืนที่ไม่เพียงแต่คงความคลาสสิกเอาไว้ แต่ยังเพิ่มความทันสมัยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิม เมื่อมองจากภายนอก Steyr AUG 2025 ยังคงดีไซน์ในรูปแบบ bullpup อันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ตัวปืนมีขนาดกระทัดรัดแต่ยังคงลำกล้องยาวเต็มสมรรถนะ โครงสร้างภายนอกถูกผลิตจากโพลิเมอร์คุณภาพสูงที่มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา พร้อมราง Picatinny และ M-LOK รอบด้านเพื่อรองรับอุปกรณ์เสริมอย่างกล้องเล็ง ไฟฉายหรือเลเซอร์ได้อย่างอิสระสีและผิวสัมผัสถูกออกแบบใหม่ให้ทนทานต่อสภาพอากาศทุกประเภท ในด้านสมรรถนะ Steyr AUG 2025 มาพร้อมกลไกการยิงที่ถูกปรับปรุงให้มีความเสถียรมากขึ้น ลดแรงสะบัดและเพิ่มความแม่นยำสามารถเลือกโหมดการยิงได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ อัตราการยิงยังคงสูงในระดับมาตรฐานของปืนไรเฟิลจู่โจม แต่สิ่งที่โดดเด่นคือระบบควบคุมแรงถีบที่ทำให้ผู้ยิงสามารถควบคุมได้ง่ายกว่าเดิม เมื่อพูดถึงภายในกลไก bullpup ที่จัดเรียงชิ้นส่วนภายในอย่างชาญฉลาดทำให้ตัวปืนสั้นลงแต่ยังคงความแม่นยำเทียบเท่าปืนที่มีลำกล้องยาวกว่า การออกแบบภายในยังง่ายต่อการถอดประกอบเพื่อทำความสะอาดและบำรุงรักษา อีกทั้งยังรองรับการปรับเปลี่ยนโมดูล เช่นลำกล้องสั้นสำหรับปฏิบัติการในเมือง หรือแบบยาวสำหรับการรบระยะไกล ด้านความปลอดภัย Steyr AUG 2025 ติดตั้งระบบ safety ที่ใช้งานง่ายและตอบสนองรวดเร็ว มีกลไกป้องกันการลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ อีกทั้งยังออกแบบด้ามจับและโครงสร้างให้เหมาะสมทั้งผู้ถนัดซ้ายและขวา จึงมั่นใจได้ว่าเป็นอาวุธที่ไม่เพียงแต่ทรงพลัง แต่ยังปลอดภัยต่อผู้ใช้งานอย่างแท้จริง และนี่ก็คือภาพรวมของ Steyr AUG 2025 ปืนไรเฟิลจู่โจมที่ยังคงความเป็นตำนาน พร้อมอัปเกรดให้เข้ากับสนามรบยุคใหม่ ทั้งแข็งแรงทันสมัยแม่นยำ และปลอดภัยถือเป็นอาวุธที่ก้าวข้ามกาลเวลาได้อย่างแท้จริง